ฝึกสอบอยู่น้ากันสองพวเมียพี่น้องพ่อปู่ขอบาเบิร์ดีๆเดอ้อเพื่อนวะเห็ดนี่เวียเห็ดงานอีกอย่างเราพยายามตามใจเม,มียเด้ออย่าให้เมียงอนว่าสันคำว่าษาสันเซเดเห็ดเวียเห็ดงนานคนเดียวพ่อปู่ก็ไม่หยาเขาไปฮอลิเรเดอหนึ่งอาทิตย์พี่น้องเพราะสนันนาทีภารกิจก็คือการทําอาหารก็ับเป็นนาทีของเมียนะพี่น้องเป็นแม่ซีเรือนที่ดีก่อนเพิ่นสิไปเพิ่นเอาเงินป้าเหม็นให้เพื่ออยากอะไรยังกับไปสื่อกินอยากอะไรยังกับไปชอปปิ้งเอาเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็สั่งไหวสองสามยางพี่น้อง ฟ้ามแก้ฟ้ามม่วงนีฝาให้ลูกไายกับลูกสะั้เป็นคนเมืงยังแกะสองสามกลุม่มที่ยังบวทัานหายยากเพราะาอากาศมันดีแดดมันออกก็เอา แกะเขามาได้บ้านในเพือนแล้วก็ให้ยาเพื่นสร้างบอกลูกชายเพิ่นวาสวงระ้ะัที่ยูนํากันพยายามเอาใจเมียจะเหตให้เมียคัดใจเด้ว่าจะเหตให้เมียงอนบ่สันเสดเหตเวียเ็ตงานคนเดียวอีลี่ก็พี่น้องพราข่อยขั้นบอกอย่งนคัดใจ่อยหนึ่งคนบรสุใจเพิ่น่อยออกไปหาเหตเวียกเหตงานคนนั่งลินอยู่กินเฮานั่งเบิงนั่งนั่งกินซั้อ์อยู่กินเฮาขนบริสุก็ไปเพิ่นเหตเวียกคนเดียวขั่นเพิ่นเ็ดบ่ถูอใจขันน่อยงอนแล้วพี่น้องเพราะสถานพอปูว่าเออพญายา นี่พี่น้องตั้งใจว่าสิเ a ็ดไก่เทอริยากิแต่ว่าบุงหัวมันจะออกมาเป็นแนวไรเพราะว่าบุเคยเห็ดชักเชือพี่น้องก่อนอื่นก็เอาขาไก่มาสองขาพี่น้องเป็นขาตนมันเนาะเขาจะมาหลอกก็กระดูกออกเนาะบุเคยเห็ดกินแบบนี้ชักเชือได้พี่น้องครั้งแรกในการเห็ดเนาะแต่ว่าเห็นขาเจาะโพสลงในโซเชียลนะวิธีการเห็ดอันนี้ก็ลองเห็ดน้ำขาเจาะเบิ่งเนาะแต่บุงหัวจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไรเห็นขาเจาะเห็ดออกมาคือว่าแบบว่าลักษณะคือเสียบคักนะพี่น้องเลยอยากลองเห็ดเบิ่งแต่ว่าก็เป็นครั้งแรกขขออง่่ยนนัแหละพี่น้องเอ้ยข่อยกก็ใสสไปเเนาะะูตรจข้าาแนบงอันนกกบ่่ไดด้้้เเอออาาจะขพีงบางอันกขว่าปับเอาาบออพงะไร ชินะอุปกรณ์เครื่องปรุงของมันก็บกพร่อพอมากเรียบร้อยแล้วขอกเกษียามาอยากในนี่พี่น้องอยางในหนนในม้อกระทะแบบนี้แต่ว่าสีใสเนอยเอาพี่น้องส่วนวิธีข้องข่อยก็จะเห็ดแบบนี้เนาะวิธีข,ข้าเจาก็เห็ดก็เจาะเห็ดกับมันจกแตกต่างไปจากนี่น้อยหนึ่งนะพี่น้องขอบอกูว่าข้าเจาะเห็ดแนวไรเนาะแต่ว่าอยากพยายามเห็ดแทมันไก่มันเคียงที่สุดพี่น้องแต่ว่าหูรสชาสิออกมาเป็นแน่ไรเนาะพอทุกอย่างที่คอยปรุงนะทุกคนขอจะพยายามใสเครื่องปรุงน้อยเดียวเพื่อเอาบริหามันออกรสศาสิเข้มเลือลดรสชาสิที่ว่ามันจ อะละเห็ดกินนะ่ะทุกคนเราบริใส่เครื่องปอกเครื่องปรุงอยังก็พี่น้องเราใส่แบบหาว่าเป็นผงผกมิ้นผยกยางนักใส่เป็นผกซอสกีวีอย่างเดียวก็พี่น้องบางอย่างที่ว่าเราเห็ดกินนัก็ใส่แต่เกลือไปน้อยเดียวพี่น้องบ่คือบานเฮาเนาะ อาหารบาดห้ามข้าจะนิยมเป็นพวกเครื่องปรุงเครื่องเทศย่างไลยเนาะแต่ว่าบาดข้านี่เขาค่อยๆเด่นิยมอีสังล้วงไลยก็พี่น้องเขาเห็ดแบบรสชาติดจืดๆจางๆไปพี่น้องอยากก่างกระพริกกลับไปกลับมาแบบนี้เนาะส่วนว่าพักขอกระชีมเว่าพัดใช้น้อยซื่อๆนะพี่น้องกระชีใส่เป็นพวกน้ำมันหอกน้ำมันหอยอย,อยังน้อยหนึ่งพี่น้องแต่ว่าชั่วโมเห็ดรสชาติาแบบจืดจ้าหรือพี่น้องเห็ดรสชาติาแบบเบาๆพี่น้องส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำซอสเทอริยากิเนาะขอยจะเอาใส่ลงไปเนาะแล้วก็สชีใส่เป็นน้ำมันหอยใส่ส่วนพัดพักไปหันน้อยนึงพี่น้้้ออองงงจจจะะปปรรรรรุสสชชาาาาาาตติิิแแบบบบธมดดเเเลยนนนพี่่วกไ ทุกคนล้างจากที่พลิกไปพลิกมากก็สิได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วก็เอามาซับอยู่ในเคียงเนาะวิธีการเห็ดก็จะเป็นแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ยมือไม้ฮัดเห็ดเนาะข้าแต่ยูเลาเพี่น้องเขาเห็ดกินเห็ดอยากก็ได้เสถี่เป็นก็พี่น้องขอบริษัทคนที่ว่าสรรหามาเห็ดเนาะเห็ดกินเห็ดอยากบุคคลเป็นสว่วนร้ายคืคอ, ula, อยูเล่ายูเวียงก็สื่อเข้าเจ้ากินนะพี่น้องสื่อตามอาหารตามสั่งกะมีเนาะสื่อข่าวเาะหาพันชิพันเกี่ยมเนี่กะอิ่มละเสพี่น้องแต่ว่ายูหนี่มันบ่ได้ได้พี่น้องอยากกินยั้งอยาก มักอกีนังต้องเฮ็ดกินเองเนาะมันบ่นคือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮามันล,ล่ะวะหาเลาะซื้อตามตลาดก็มีกินเนาะมีขายเนาะสุดาสิ0 0 0นเ0 0 0าพันสิเนี่ยพี่น้องแต่ว่าอยู่นี่บ่ได้จ้ะพี่น้องหลังจากนั้นก็คือสําเรบสเซสสิ้นก็มาเป็นหน้าตาแบบนี้สามีเขาบอกว่าแซ่บหลายกินเบิดจนบ่เหลือหย,ยังจัตติวก็พี่น้อง